วันนี้เรามาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นโบราณกันนะคะ ซึ่งก็ทำง่ายมากไม่ยากอะไร มีส่วนผสมแค่ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็ พริกป่นผักชีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เอาน้ำเปล่าแช่ในมะขามเปียกนะคะ อันนี้กุ้งได้มะขามเปียกพันปีมานะคะ สีมันก็เลยคล้ำๆแบบนี้เนาะ แล้วเราก็มาขยำขยำขยำเอาได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อให้มันได้100 กรัมอะค่ะ น้ำมะขามเปียก100 กรัมนะ เอามากองไว้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ420 กรัมนะคะ แล้วก็ มะขามเปียกที่เรากองไว้ตะกี้100 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไป450 กรัม อันนี้เราจะใส่น้ำเปล่าไปเนาะ แล้วก็ล้างโถไปเลยนะ จริงๆแล้วถ้าจะลดน้ำเปล่าเหลือสัก350 กรัมก็น่าจะได้นะ เราจะได้ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ มันจะได้ข้นเร็ว แต่อันเนี้ย สรุปคือน้ำเปล่า ใช้350 กรัมก็ได้นะ แต่กุ้งใช้ไป450 กรัม มันก็เลยแบบเคี่ยวเป็นครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะหนืดอะค่ะ แล้วก็เกลือป่น1ช้อนชานะคะ พอเขาเดือดเสร็จปุ๊บก็จะใส่น้ำกระเทียมดองพร้อมกับ กระเทียมด้วยครึ่งหัวนะคะ น้ำกระเทียมดองเนี่ย100 กรัม แล้วก็เนี่ย เคี่ยวจนกระทั่งเขาเดือดอะค่ะ ไฟอ่อนนะ ประมาณกุ้งเคี่ยวต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าต้องการให้น้ำเชื่อมเขาข้นนิดนึงอะค่ะ พอเสร็จแล้วก็ปิดเตาให้เขาเย็นนิดนึงนะ แล้วก็ใส่พริกป่นไปมากน้อยตามชอบ อันนี้พริกป่นกุ้งก็คั่วเองตำเองเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบเลย แล้วก็ผักชีโรยหน้า ผักชีเราไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะ เราจะใช้เท่าไหร่ค่อยเอาผักชีโรยหน้าเฉยๆเนาะ รสชาติที่ได้นะคะ จะเค็มเปรี้ยวหวานกำลังพอดีไม่ต้องไปปรับอะไรเลยอะค่ะ เพียงแต่ว่าลดน้ำจาก450 กรัมเหลือ350 กรัมก็ได้นะ จะได้ไม่เสียเวลาเคี่ยวนานเหมือนกุ้งเนาะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะ